ครับ สวัสดีครับทุกท่านครับ วันนี้พบกับผมชาคิดนะครับผม วันนี้นะครับผมก็จะพาทุกท่านนะครับ มาชมที่ดินนะครับตำบลขุนคงนะครับอำเภอหางดงจังหวัดเชียงใหม่นะครับ ที่ผมกำลังประกาศขายณตอนนี้นะครับ แปลงนี้นะครับก็พิเศษตรงที่ว่าผมแบ่ง เนื้อที่หนึ่งไร่ขึ้นนะครับ ก็มีเพียงแค่เก้าแปลงเท่านั้นนะครับทุกท่าน ก็ด้านหลังของผมนี้นะครับ ก็จะเป็นบรรยากาศวิวดอยสุเทพนะครับทุกท่าน เมื่อคืนนะครับฝนตกมานะครับทำให้บรรยากาศเช้านี้นะครับ สดชื่นเลยทีเดียวนะครับ ทุกท่าน ที่ดินแปลงนี้นะครับ ทุกท่านก็ อยู่ใกล้นะครับ วงแหวนรอบสามนะครับ ขับรถมาจากวงแหวนรอบสามเนี่ย ไม่กี่นาทีเท่านั้นนะครับ ทุกท่าน ที่ดินแปลงนี้นะครับ เหมาะสำหรับท่านที่ต้องการทำรีสอร์ทนะครับโฮมสเตย์นะครับ ทุกท่านสร้างบ้านพักตากอากาศก็ได้นะครับ แปลงนี้นะครับหรือว่านักลงทุนคนไหนอยากซื้อไว้เก็งกำไรผมว่าก็เหมาะเหมือนกันนะครับ สำหรับที่ดินแปลงนี้นะครับ ทุกท่านก็ห่างจากจังเกิลเดอะคาเฟ่นะครับ ก็เพียงแค่หนึ่งกิโลเมตรเท่านั้นนะครับ ห่างจากตลาดน้ำโท้งก็เพียงสองกิโลเมตรเท่านั้นนะครับ ห่างจากศูนย์หัตถกรรมบ้านถวายสามกิโลเมตรเท่านั้นนะครับ ห่างจากกาดฝรั่งนะครับหกกิโลเมตรเท่านั้นนะครับ ห่างจากในตัวเมือง ห่างจากเซ็นทรัลแอร์พอร์ตก็สิบห้ากิโลเมตรนะครับ ห่างจากสนามบินเชียงใหม่นะครับก็สิบหกกิโลเมตรนะครับทุกท่าน อ่ะเรามาคุยในส่วนของเรื่องสาธารณูปโภค สาธารณูปโภคในแปลงนี้ผมก็จะมีเรื่องของน้ำประปานะครับให้ทุกท่าน ไฟฟ้านะครับ อ่าแล้วก็ถนนคอนกรีตกว้างหกเมตรนะครับ เรื่องน้ำประปาเรื่องไฟฟ้าผมก็จะเดินให้หน้าแปลงแต่ละแปลงเลยนะครับอ่าในส่วนของเรื่องถนนคอนกรีตเนี่ยผมก็จะทำ อ่าในแปลงด้วยนะครับ แล้วก็หน้าแปลงทางเข้าที่ดินเรา อันนั้นผมก็จะทำเป็นถนนคอนกรีตกว้างหกเมตรหมดเลยนะครับทุกท่าน อ่าในส่วนของเรื่องค่าโอนนะครับ แปลงนี้ก็ฟรีค่าใช้จ่ายในวันโอนเหมือนกันนะครับ ผมจะรับผิดชอบให้ทุกท่านหมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นค่าภาษีค่าโอน หรือว่าค่าใช้จ่ายต่างๆนะครับ ผมจะเป็นคนรับผิดชอบให้ทุกท่านหมดเลยนะครับอ่า ในส่วนของเรื่องราคานะครับ ทุกท่านแปลงนี้นะครับอ่าผมจะขายอยู่ที่ไร่ละสองล้านสองแสนบาทนะครับ ทุกท่าน ถ้าหารเป็นตารางวาละก็ตกตารางวาเพียง ห้าพันห้าร้อย บาท ทุกท่านก็ได้สาธารณูปโภคตามที่ผมบอกไปน้ำไฟ ถนนคอนกรีตกว้างหกเมตรนะครับ แล้วก็ฟรีค่าใช้จ่ายในวันโอนนะครับ ให้ทุกท่าน ทุกท่านจ่ายแค่ค่าที่ดินให้ผมเน้นๆอย่างเดียวก็คือสองล้านสองแสนบาทนะครับอ่า สำหรับท่านใดนะครับที่อยากอ่าดูผลงานผมที่ผ่านมาหรือว่าอ่าอยากติดตามข้อมูลต่างๆ ตอนนี้ยังไม่พร้อมนะครับ หรือว่าท่านอยากจะรอแปลงต่อไปตอนนี้งบยังไม่พร้อมนะครับ ท่านก็สามารถเข้าไปติดตามทางเพจ ตรงนี้นะครับ ผมจะทิ้งเพจ Facebook ของผมไว้ตรงนี้นะครับผม สำหรับท่านไหนนะครับที่อยากต่อสายผมโดยตรงนะครับ ท่านก็สามารถโทรเข้ามาได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก สี่ สาม ห้า เก้า สี่ หก สอง หก ได้เลยนะครับผมผมชาคิดยินดีให้คำแนะนำและให้คำปรึกษาทุกท่านนะครับที่โทรมานะครับ อ่าผมฝากไว้ด้วยนะครับ แปลงนี้มีเพียงแค่เก้าแปลงนะครับ ที่ดินนะครับ หางดงอ่าเชียงใหม่นะครับผม วัยเกษียณนะครับแบ่งขายหนึ่งไร่นะครับ อ่าใกล้วงแหวนรอบสามนะครับ ผมฝากไว้ด้วยนะครับ มีเพียงแค่เก้าแปลงเท่านั้น วันนี้ผมขอตัวลาทุกท่านไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับผม ตากล้องดูบรรยากาศรอบๆเลยครับ